สคีมา หมายถึง โครงสร้างข้อมูลหรือนิยามข้อมูลรวมถึงความสัมพันธ์ของข้อมูลในแต่ละเอนทิตี้ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร เอ็กซ์แทรค หมายถึง เนื้อข้อมูลที่เก็บอยู่ในโครงสร้างข้อมูล สถาปัตยกรรมสามระดับ สถาปัตยกรรมฐานข้อมูล เป็นมุมมองแนวความคิดที่ใช้ในการอธิบายถึงรูปแบบและโครงสร้างของข้อมูลในระบบฐานข้อมูล โดยไม่ขึ้นอยู่กับโครงสร้างจริงของระบบข้อมูลนั้นๆ ผู้ใช้ฐานข้อมูลจะมองข้อมูลนี้ในแง่มุมหรือวิวที่แตกต่างกันไปตามจุดประสงค์ของการประยุกต์ใช้งาน โดยไม่จำเป็นต้องสนใจว่ามีลักษณะการจัดเก็บข้อมูลแท้จริงเป็นเช่นไร ระบบฐานข้อมูลจะทำการซ่อนรายละเอียดไว้ ฐานข้อมูลมีจุดเด่นเหนือแฟ้มข้อมูลทั่วไปตรงที่มีความเป็นอิสระข้อมูล เพราะโปรแกรมประยุกต์ที่ผู้ใช้เขียนขึ้นไม่ขึ้นกับโครงสร้างของข้อมูลที่เปลี่ยนไป ด้วยเหตุนี้ได้มีการกำหนดมาตรฐานขึ้น จะถูกแบ่งออกเป็นสามระดับ เรียกว่าสถาปัตยกรรมสามระดับ หนึ่ง ระดับภายนอก ระดับภายนอก เป็นมุมมองของผู้ใช้ที่มีต่อฐานข้อมูล หรือที่เรียกว่า วิว สอง ระดับแนวความคิด เป็นมุมมองของโครงร่างของฐานข้อมูลในแนวความคิด ซึ่งไม่ใช่โครงร่างจริงที่ถูกสร้างในอุปกรณ์เก็บข้อมูล สาม ระดับภายใน เป็นมุมมองทางกายภาพของการจัดเก็บว่าจะจัดเก็บข้อมูลในอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอย่างไร ความเป็นอิสระของข้อมูล ความเป็นอิสระของข้อมูล คือการที่ให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระดับแนวความคิดหรือระดับภายในได้โดยไม่กระทบกับโปรแกรมที่เรียกว่าใช้ ผู้ใช้ยังมองเห็นโครงสร้างข้อมูลในระดับภายนอกเหมือนเดิมและใช้งานได้ตามปกติ โดยมี ดี บี เอ็ม เอส เป็นตัวจัดการในการเชื่อมต่อข้อมูลในระดับภายนอกกับระดับแนวความคิด และเชื่อมข้อมูลระดับแนวความคิดกับระดับภายใน นั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระดับที่ต่ำกว่า จะไม่กระทบกับข้อมูลที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า ซึ่งความเป็นอิสระของข้อมูลแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง ความเป็นอิสระของข้อมูลเชิงตรรกะ คือการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโครงสร้างของข้อมูลในระดับแนวความคิด จะไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างข้อมูลในระดับภายนอกที่ผู้ใช้งานอยู่เช่น การใช้เขียนโปรแกรมเพื่อแสดงข้อมูลของพนักงาน ซึ่งใช้ข้อมูลในระดับภายนอก หากในระดับแนวความคิดมีการเปลี่ยนแปลงโดยการเพิ่ม แอททริบิวต์ ตัวเข้าไปในรายละเอียดข้อมูลของพนักงาน จะไม่มีผลกระทบต่อโปรแกรมเดิมที่ใช้งานอยู่ สอง ความเป็นอิสระข้อมูลเชิงกายภาพ คือการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโครงสร้างข้อมูลในระดับภายใน จะไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างข้อมูลในระดับแนวความคิดหรือระดับภายนอก เช่น ในระดับภายในมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดเก็บข้อมูลแบบเรียงลำดับไปเป็นแบบดัชนี ในระดับภายใน ในระดับแนวความคิดนั่น จะมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว หรือโปรแกรมประยุกต์ที่เขียนในระดับภายนอกก็ไม่จำเป็นแก้ไขโปรแกรมตามวิธีการจัดเก็บที่เปลี่ยนแปลงไป ประโยชน์ของการจัดแบ่งข้อมูลออกเป็นระดับชั้น หนึ่ง ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องสนใจรายละเอียดโครงสร้างในการจัดเก็บข้อมูลว่าจะต้องจัดเก็บข้อมูลในระดับกายภาพอย่างไร เพียงแต่ออกแบบฐานข้อมูลในระดับแนวความคิดว่ามีข้อมูลความสัมพันธ์กันอย่างไร มีข้อมูลอย่างไรบ้าง ดี บี เอ็ม เอส จะเป็นตัวจัดการจัดเก็บในอุปกรณ์เก็บข้อมูลเอง สอง ผู้ใช้แต่ละคนสามารถนำข้อมูลชุดเดียวกันมาใช้งานที่แตกต่างกัน และจัดรูปแบบการแสดงผลต่างๆให้แตกต่างกันตามความต้องการของผู้ใช้แต่ละคน โดยไม่กระทบกับโครงสร้างของการจัดเก็บข้อมูลจริง หรือกระทบต่อโครงสร้างในระดับแนวความคิด สาม มีความเป็นอิสระของข้อมูลกับตัวโปรแกรมคือ สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของข้อมูลได้ โดยไม่ต้องทำการแก้ไขโปรแกรม เช่น การเพิ่มข้อมูลทาง Attribute เข้าไปในฐานข้อมูลของพนักงาน โดยไม่ต้องทำการแก้ไขโปรแกรมหรือแก้ไขความยาวของการจัดเก็บชื่อพนักงาน ซึ่งจะไม่สามารถกระทบผลใดๆ เนื่องจากมีความเป็นอิสระของฐานข้อมูลในระดับนั่นเอง การแปรรูป การแปรรูปคือการถ่ายทอดมุมมองจากสถาปัตยกรรมในระดับที่สูงกว่าไปยังระดับที่ต่ำกว่า ซึ่งแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ การแปรรูประหว่างระดับภายนอกกับระดับแนวความคิด การแปรรูประดับแนวความคิดกับระดับภายใน การแปรรูปทั้งสองลักษณะนี้จะเป็นหน้าที่ของ ดี บี เอ็ม เอส ในการจัดการแปรรูปให้ทำไปตามในมุมมองในแต่ละระดับนั้นสามารถแยกออกเป็นอิสระจากกันได้ โดยจะมี ดี บี เอ็ม เอส เป็นตัวจัดเก็บการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ในแต่ละระดับให้ หนึ่ง การแปรรูประหว่างระดับภายนอกกับระดับแนวความคิด การแปรรูประหว่างระดับภายนอกกับระดับแนวความคิด เป็นการกำหนดความสอดคล้องกันระหว่างมุมมองในแต่ในแต่ละระดับภายนอกและระดับแนวความคิด โดยถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อข้อมูลในระดับภายนอกไปยังระดับแนวความคิด เพื่อให้ผู้ใช้งานข้อมูลสามารถมีมุมมองของข้อมูลในแต่ละระดับแตกต่างกันได้ โดยสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลในระดับแนวความคิด เช่น มีการเปลี่ยนแปลงชนิดข้อมูล Attribute เพิ่มหรือ Attribute เป็นต้น โดยไม่กระทบกับโครงสร้างข้อมูลสคีมาในระดับภายนอก ซึ่งถือว่าข้อมูลสคีมาเป็นอิสระของข้อมูลในระดับตรรกะนั่นเองตามมาตรฐาน สอง การแปรรูประหว่างระดับแนวความคิดกับระดับภายใน เป็นการกำหนดสอดคล้องกันระหว่างมุมมองในระดับแนวความคิดกับระดับภายใน โดยถ่ายทอดมุมมองที่มีต่อข้อมูลในระดับแนวความคิดไปยังระดับภายใน ทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างข้อมูลในระดับภายใน เช่น แปรรูปแบบในการจัดเก็บ เปลี่ยนโครงสร้างของเรคคอร์ดหรือฟิลด์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลเป็นต้น โดยไม่ส่งผลกระทบกับโครงสร้างข้อมูลในระดับแนวความคิด ซึ่งถือว่าข้อมูลเป็นอิสระข้อมูลระดับกายภาพนั่นเอง